ค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นผักกาดเขียวที่เราย้ายลงในกระถางแล้วก็ในถุงดำนะคะ ตอนนี้ก็ผ่านมาสี่วันนะคะ เขาก็ฟื้นตัวแล้วนะคะ เราก็มีคลุมสแลนไว้สองวันนะคะ เพราะว่า เห็นเขาสดชื่นแล้วนะคะ ก็เลยไม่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 ได้คลุมต่อนะคะ ก็คลุมไว้ได้นะคะ สามสี่ วันเนาะ แต่ถ้านานกว่านั้นต้นเขาก็จะยืดอะค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นต้นกล้านะคะ ที่เหลือไว้ในแปลงค่ะ ก็จะถอนต้นเล็กๆออกไปนะคะ ที่เขาติดกันมากจนเกินไปเนาะ แล้วก็ไม่เจริญเติบโตนะคะ แล้วก็ถอนออกไปให้มีพื้นที่ห่างนิดนึงอะค่ะ แต่ว่า ถ้าโตกว่านี้ก็ต้องมาดึงออกบ้างนะคะ เพราะว่าจะแน่นกันเกินไปเนาะ ก็จะทยอย ดึงออกไปเรื่อยๆค่ะ เพราะตอนนี้ก็ยังโตได้อีกนะคะ ที่เราคลุมผ้าไว้นะคะ ก็เพิ่งเพิ่งเอาที่อยู่ในแปลงนี้แหละค่ะ ไปแปะใหม่เพิ่มนะคะ ตรงที่เราปลูกแรดิสเนาะ แล้วก็ได้ถอนแรดิสออกหมดเลยค่ะเมื่อวาน ก็มีต้นที่ไม่ลงหัวบ้างนะคะ เราก็เลยถอนออกไปหมดเลยค่ะ แล้วก็เอาผักกาดเขียวนะคะ ไปลงแทนค่ะ ตอนนี้ก็คลุมสแลนไว้ค่ะ ก็จะคลุมประมาณ สองสาม วันนะคะ ให้ต้น ที่เราย้ายลงไปปลูกนะคะ แข็งแรงสดชื่นขึ้นก่อนค่ะ ค่ะ และนี่ก็จะเป็นผักชีนะคะ ที่เมล็ดเขาร่วงแล้วเขาก็เกิดเองนะคะ ตอนนี้กำลังสวยค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นแปลงของกวางตุ้งนะคะ ที่เมล็ดเขาร่วงนะคะ เป็น เป็นต้นแก่ของเราที่เอาไว้ทำเป็นเมล็ดพันธุ์เนาะ ตอน ตอนที่เมล็ดเขาแก่เขาก็ร่วงลงมานี่ค่ะ อันนี้ก็เป็น เมล็ดที่เขางอกเองนะคะ แต่ว่าจะมี ต้นใหญ่ๆนะคะ ริมฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็เอามาจาก แปลงนี้นะคะ อันนี้ก็ โรยเมล็ดก่อนนะคะ ก็จะต้นใหญ่กว่าเนาะ แล้วก็ได้ถอนออกไปกินนะคะ ก็เหลือแต่ต้น สมบูรณ์ไว้นี่ค่ะ ให้เขาโตเป็นต้นใหญ่นะคะ ก็เอามาแปะเอามาจิ้มมุมนู้นนะคะ ตรงที่เมล็ดเขาไม่ไม่ร่วงไปฝั่งนู้นเนาะ ก็จะเป็นพื้นที่ว่างอะค่ะ เราก็เลยเอาต้นกวางตุ้งนะคะ ที่อยู่แปลงคะน้านะคะ มาแปะไว้นี่ค่ะ แล้วก็มีกวางตุ้งเหลืออยู่ประมาณแปดต้นนะคะ เพราะว่าวันนั้นเราตัดไปต้นหนึ่งเนาะ ต้นใหญ่ที่สุดนะคะ แล้วก็ยังไม่ค่อยได้บำรุงอะค่ะ ไม่ค่อยได้ดูแลใส่ใจเท่าไหร่นะคะ